สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมกำลังมองหารถขนาดเล็กใช้งานในเมือง มีความคล่องตัวน้ำหนักเบา ที่สำคัญเลยเนี่ย มีเครื่องยนต์ที่ให้การตอบสนองที่ดี แต่ยังมาพร้อมกับอัตราบริโภคน้ำมันที่เรียกว่าโดดเด่นแล้วก็ประหยัดมากๆ ต้องเจ้าคันนี้เลยครับ Yamaha Fazzio 2023 จะเป็นยังไงจะดีหรือเปล่า วันนี้ 9CARTHAI พาไปชมกันครับสำหรับ Yamaha Fazzio นะครับทำออกมาทั้งหมด 2 รุ่นย่อยด้วยกัน เริ่มจากรุ่น Standard มีราคา 54,900 บาท และรุ่น Smart Key 56,600 บาท ข้างๆเรานี้นะครับจะเป็นรุ่น Standard สี Olive Grey สวยงามมากๆ จะเป็นยังไงเราไปชมกันเลยครับ เรามาดูกันที่ความสวยงามของชุดไฟด้านหน้ากันก่อนเลย เริ่มจากไฟหน้านะครับติดอยู่บนแฮนด์แบบนี้ เป็นไฟแบบ LED ทั้งหมดเลย มีไฟใหญ่ธรรมดาเนี่ยอยู่ด้านบน แล้วก็มีไฟ DRL แบบ LED เหมือนกันอยู่ด้านล่าง เวลาเปิดไฟสูงเนี่ยไฟก็จะสะท้อนจากด้านล่างขึ้นมาข้างบนนะครับอยู่ทางด้านล่างเป็นไฟสูง ส่วนไฟเลี้ยวแยกออกมาอยู่ตรงชุดบังลมด้านหน้าแบบนี้ ทรงแคปซูลเหมือนกันเรียกได้ว่าออกแบบมาเข้ากันสุดๆ แต่ว่าไฟเลี้ยวเนี่ยเป็นไฟแบบหลอดไส้ธรรมดา แต่ก็โอเคครับ ด้วยดีไซน์อะไรมันก็ทำให้ตัวรถเนี่ยดูสวยงามแล้วก็ลงตัวเข้ากัน ในส่วนของชุดไฟท้ายก็ออกแบบมาเรียกได้ว่าเข้ากันกับด้านหน้าเหมือนกัน เป็นทรงแคปซูลแยกออกมาแบบ 3 โคม มีไฟท้ายและไฟเบรกอยู่ตรงกลางแบบนี้เป็นแคปซูล ส่วนไฟเลี้ยวเนี่ยก็จะแยกออกมา 2 ข้าง แต่ว่าชุดไฟท้ายทั้งหมดรวมถึงไฟเลี้ยวเนี่ยจะเป็นแบบหลอดไส้ฮาโลเจนธรรมดา แต่ว่าดีไซน์เนี่ยสวยงามเข้ากันทั้งคันครับ ขอพูดถึงดีไซน์ของตัวรถอีกนิดนึง เพราะว่าถือว่าเป็นจุดเด่นของรถรุ่นนี้ ออกจะเป็นแนวสกูตเตอร์แฟชั่น มีการออกแบบให้ใช้งานในเมืองด้วยดีไซน์ที่แบบกระทัดรัดเล็กนะครับ ดูจากตรงนี้ด้วยไฟที่เป็นแบบแคปซูลแล้วเนี่ยเขาก็จะออกแบบตรงชุดพลาสติกด้านหน้า รวมถึงบังโคลนเนี่ยที่มีความเชื่อมต่อกัน อยากให้สังเกตตรงนี้นะครับ อันนี้เนี่ยสีเขียว olive grey มากับแผ่นพลาสติกสีดำด้านเป็นขีดแบบนี้ขึ้นไปนะ เราไปดูกันต่อทางด้านข้างครับ ด้านข้างเนี่ยรับจากทางด้านหน้าตรงชุดหน้าจอตรงนี้เนี่ยก็จะมีแผ่นพลาสติกซึ่งเป็นรูปแคปซูลเหมือนกัน เป็นสีเดียวกันเชื่อมต่อกันมาทั้งคัน ส่วนทางด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นแบบเรียบๆครับ ออกแบบมาให้ไม่ใหญ่มาก ไม่เกะกะกระทัดรัดขับสะดวก มาพร้อมกับสติกเกอร์ลายกราฟิก ซึ่งสติกเกอร์นี้เนี่ยก็จะมีสีสันแตกต่างกันไป แล้วแต่ว่ารุ่นรถของเราเนี่ยได้สีอะไรกันบ้าง และทางด้านหลังต่อเนื่องมาจากทางด้านหน้าเช่นกันก็คือ ตรงนี้ครับแผ่นพลาสติกสีดำด้านเชื่อมต่อกันมา คือพอมันเชื่อมต่อกันแบบนี้มันทำให้มีความลงตัวสวยงาม ด้านบนมีตรายามาฮ่าเล็กน้อยด้วย บ่งบอกชื่อแบรนด์ครับ มาดูกันด้านชุดประกับสวิตช์แฮนด์บ้างนะครับ เริ่มจากทางซ้ายมือก่อนเลย ก็เหมือนกับรถสกูตเตอร์ทั่ว ๆ ไป ด้านบนจะเป็นไฟต่ำไฟสูงครับ ใช้นิ้วโป้งกด ถัดลงมาก็จะเป็นไฟเลี้ยว และก็ตามด้วยแตร ส่วนทางด้านขวาครับจะเป็นปุ่มเปิดปิดระบบ Stop and Start System นะครับอยู่ตรงนี้เลือกเปิดปิดได้แล้วก็ปุ่ม Start ธรรมดาครับมาต่อกันในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์ ก่อนจะพูดถึงฟังก์ชันต่างๆเนี่ยเรามาดูที่ดีไซน์กันก่อน ต้องบอกว่าสอดรับกันทั้งคันเป็นแบบทรงแคปซูล ล้อมกรอบด้วยกรอบพลาสติกสีดำด้าน ซึ่งก็ดูสวยงามแล้วก็ช่วยเพิ่มมิตินะครับ ด้านบนครับมีไฟแสดงสถานะต่างๆของตัวรถ ไม่ว่าจะเป็นไฟสูง ไฟเครื่องยนต์ ไฟเลี้ยว แล้วก็ระบบ Stop Start System ครับ ส่วนในรุ่นที่เป็น Keyless นะครับ จะมีสัญลักษณ์กุญแจขึ้นด้วย เวลาที่รถเนี่ยจับสัญญาณกับกุญแจได้แล้วนั่นเองครับ ในส่วนของหน้าจอจริงๆเนี่ยจะเป็นจอดิจิตอลสี่เหลี่ยม แสดงตัวเลขแบบขาวดำทั้งหมด จะมีตัวเลขบอกความเร็วตัวใหญ่ ๆ อยู่ตรงกลาง ส่วนทางด้านล่างสุดเนี่ยจะเป็นระดับน้ำมันคงเหลือ ตรงกลางขยับขึ้นมาอีกนิดนึงครับ จะมีระยะทางโดยรวมจับ ODO นั่นเอง จับทริปเล็ก บอกนาฬิกา แล้วก็วัดไฟของแบตเตอรี่รถครับ อีกจุดเด่นหนึ่งของเจ้ารถคันนี้เลยก็คือมีระบบ Y Connect คือคุณผู้ชมเนี่ยถ้าซื้อรถคันนี้ไปแล้วสามารถเชื่อมต่อรถเข้ากับโทรศัพท์ของเราได้ เชื่อมต่อแล้วมันดียังไงครับ ที่หน้าจอเนี่ยจะมีแถบเล็กๆ เวลาเชื่อมต่อแล้วจะบอกว่าขับขี่อยู่ มีคนโทรเข้าก็จะแจ้งเตือนตรงนี้ ขับขี่อยู่แล้วมีคนส่งข้อความหาเราก็จะแจ้งเตือนตรงนี้ นอกจากนี้ครับแอปพลิเคชัน Y Connect เนี่ยสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android และ iOS ภายในแอปพลิเคชันก็จะบอกข้อมูลต่างๆของตัวรถ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันที่เราใช้ไประยะทางหรือว่าเส้นทางที่เราใช้ขับขี่ และที่สำคัญเนี่ยคือเวลาเราขับขี่ใช้งานทุกวันอาจจะไม่ได้สังเกต แต่ถ้าเกิดว่าถึงระยะที่ต้องซ่อมบำรุงหรือ maintenance เนี่ยจะมีแจ้งเตือนในโทรศัพท์ด้วย อีกหนึ่งจุดเด่นที่ผมชอบครับก็คือเวลาเราขับขี่แล้วไปจอดที่ไหน บางครั้งเราเดินไปในที่ที่เราไม่คุ้นเคยเราอาจจะลืมว่าจอดรถไว้ที่ไหน เราสามารถเปิดดูในแอปได้ครับ จะมี GPS เพื่อบอกตำแหน่งของรถไปที่ไหน รับรองไม่มีลืมแน่นอนครับ ถัดมาดูที่ที่เก็บของหน้ารถเริ่มจากทางด้านซ้ายก่อนเลย ด้านซ้ายเนี่ยเป็นที่เก็บของแบบมีฝาปิดนะครับ แต่ว่าไม่สามารถล็อกได้ ภายในเราจะพบกับช่องจ่ายไฟขนาด 12 โวลต์ ซึ่งเป็นแบบที่เราต้องหาอะแดปเตอร์มาแปลงเอง ช่องนี้เนี่ยมีความใหญ่ประมาณหนึ่งสามารถเก็บโทรศัพท์รุ่นปกติได้ แต่ว่าถ้าเป็น iPhone รุ่น Max หรือว่า Samsung รุ่น Plus เนี่ยอาจจะใส่แล้วยัดไม่เข้า ฝาปิดตัวนี้เนี่ยผมว่าของทาง Yamaha เขาทำมาดีคือบานพับมันค่อนข้างที่จะแข็งแรง แต่ว่าการมีที่ชาร์จภายในเนี่ยเวลาชาร์จไว้อาจจะต้องเก็บไว้ข้างในนะครับ ไม่สามารถลากออกมาข้างนอกได้ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันจะมีซีลกันน้ำเข้าทำให้เวลาปิดเนี่ยมันอาจจะงับสายชาร์จของคุณผู้ชมได้ ตรงกลางครับมาพร้อมกับที่เกี่ยวของซึ่งมีตัวล็อกแบบนี้มาด้วยเป็นสปริงนะ มันก็จะช่วยให้เวลาเกี่ยวของไปแล้วขับไปรถสะเทือนเนี่ยของก็จะไม่หล่นแน่นอน และจุดเด่นครับไม่ได้มีที่เกี่ยวของมาแค่อันเดียว มีมาถึง 2 อัน จุดแรกอยู่ทางฝั่งนี้ อีกจุดหนึ่งอยู่ทางใต้เบาะตรงนี้ ให้มา 2 อันก็เป็นตัวเลือกให้เราได้มากกว่า อาจจะเก็บของได้มากกว่านั่นเอง ส่วนทางด้านขวาเป็นช่องเปิดโล่งแบบนี้ สามารถเก็บขวดน้ำหรือวางของเล็กๆได้ แต่เวลาขับขี่เนี่ยก็ต้องระวังมันกระเด็นออกมาด้วย ผมลองใส่ขวดน้ำขนาดประมาณ 350 มิลลิลิตร หรือว่า 500 มิลลิลิตรเนี่ยใส่ได้สบายไม่มีปัญหาเลย ด้านบนตรงนี้จะเป็นชุดกุญแจ ซึ่งรุ่นของเราเป็นรุ่น standard นะครับ แต่ว่าถ้าใครซื้อรุ่น smart key เข้าไป ตรงนี้ก็จะเป็นชุดกุญแจ smart key ซึ่งก็ใช้งานง่ายเหมือนกันเลยครับ ต่อมาเรามาดูที่เก็บของใต้เบาะกันบ้าง รุ่นนี้นะครับกุญแจธรรมดาก็บิดเปิดแบบนี้ได้เลย บานพับตรงนี้ไม่ได้มีสปริงมาให้ แต่ว่าบานพับค่อนข้างแข็งแรง เวลาเปิดหรือปิดเนี่ยลงล็อกได้เลยไม่ต้องเล็งให้ยาก ภายในพบกับช่องเก็บของ F-Box ขนาด 17.8 ลิตร เก็บของได้เยอะมากนะครับ ถ้าเทียบกับตัวรถที่มีขนาดเล็กแค่นี้ ส่วนทางด้านหลังเนี่ยจะมีถังน้ำมันขนาด 5.1 ลิตร เพราะฉะนั้นเวลาเติมน้ำมันเนี่ยเราก็ต้องมาคอยเปิดเบาะกัน แต่ไม่เป็นไรครับ ภายในต้องบอกว่ามีความกว้างแล้วก็มีความลึกประมาณหนึ่ง ไม่ได้กว้างหรือว่าลึกมาก หมวกเนี่ยสามารถเก็บหมวกกันน็อกเต็มใบแบบ Open Face ได้บางรุ่นนะครับ ถ้าขนาดใหญ่มากหรือว่าสูงมากเนี่ยอาจจะเก็บไม่ได้ ส่วนหมวกครึ่งใบเก็บได้แน่นอน แต่ถ้าเป็นหมวกเต็มใบแบบมีคางเนี่ยก็ต้องบอกตามตรงว่าอาจจะยังเก็บไม่ได้ครับ มาต่อกันที่ท่านั่งการขับขี่กันบ้าง เริ่มจากตัวเบาะนะ เบาะมีความสูง 750มิลลิเมตร ตัวผมเนี่ยมีส่วนสูง 170มิลลิเมตร ต้องบอกว่านั่งประมาณกลางเบาะ เอาขาลงได้สบาย ส้นเท้าแตะพื้นนะครับ มีระยะเหลือด้วย ตัวเบาะเนี่ยมีความยาวพอดีพอดี คือไม่ยาวเกินไปแล้วก็ไม่สั้นเกินไป ตัวเบาะมีความนุ่มประมาณหนึ่ง ไม่ถึงกับนุ่มมากนะครับ แต่ก็ไม่ได้แข็งเจ็บก้นอะไร แต่ว่าที่ดีก็คือเบาะเนี่ยมีการปาดเว้าช่วงขามากำลังดีทำให้ลงถึงพื้นได้ง่าย แล้วก็ไม่เจ็บหว่างขานะครับ พาเท้าคนซ้อนอยู่ตรงนี้เนี่ย ตำแหน่งเวลาเราเข็นอะไรมันก็จะเท้าไม่ชนกันด้วย มาดูกันในส่วนของที่วางเท้าเป็นแบบยางมาพร้อมกับจุดกันลื่นตรงนี้ก็ไม่ลื่นครับทำออกมาดี แล้วขนาดตัวรถที่เล็กแบบนี้หลายคนอาจจะคิดว่าที่วางเท้ามันอาจจะเล็กตามไปไหมแต่ต้องบอกว่าเขาออกแบบมาพิเศษครับทำให้ที่วางเท้าเนี่ยมีความกว้างมากกว่าเดิม ก็ปรับได้หลากหลายมากขึ้น ถือว่าโอเคมากขึ้น มีจุดสังเกตนิดนึงครับ คือดีไซน์ตัวรถเนี่ยจะเป็นแบบเปิดรูน็อตให้เห็น เรียกว่าโชว์ความดิบ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบอาจจะมองว่าไม่เรียบร้อยเหมือนกับเจ้าตัว Grand Filano เนี่ยก็ต้องบอกไว้ครับว่าตัวนี้เนี่ยเปิดไว้ไม่ได้มีอะไรมาปิดกั้นไว้ครับ ในส่วนของระยะแฮนด์นะครับ ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าแฮนด์มีความแคบทำให้ถือว่าควบคุมโอเคอยู่เข้ากับตัวรถได้ดี แล้วก็อยู่กลางๆครับ ถ้านั่งสบายไม่ได้ต้องเอื้อมไปด้านหน้ามาก แล้วก็ไม่ได้เอนมาด้านหลังมากครับ ในส่วนของเบาะคนซ้อนนะครับ ขยับมีความสูงไม่มากจากเบาะคู่ขับขี่ มีความกว้างแล้วก็ความยาวที่ขนาดกำลังดีไม่กว้างมากนะครับ ที่สำคัญเนี่ยมันดีตรงที่ว่าเบาะคนซ้อนค่อนข้างที่จะนุ่มนั่งสบายมากๆ ที่จับกันตกด้านหลังก็จับถนัดเหมือนกัน แต่มีจุดสังเกตเล็กน้อยก็คือที่วางขาตรงนี้เนี่ยค่อนข้างจะมีขนาดเล็กเขี่ยออกยาก แล้วก็เวลา วางเท้าเนี่ยถ้าใส่รองเท้าแตะหรือรองเท้าบางๆ ก็อาจจะไม่สบายครับ ถ้ากว้างกว่านี้มันก็จะสบายมากขึ้นนั่นเอง ด้านระบบเบรกของรถคันนี้นะครับ ด้านหน้าเป็นเบรกแบบดิสเบรกส่วนด้านหลังเนี่ยเป็นแบบดรัมเบรกมาพร้อมกับระบบ Unified Brake System หรือว่าการกระจายแรงเบรกนั่นเอง การทำงานของมันก็คือปกติเนี่ยคนทั่วไปหรือว่า user มือใหม่ อาจจะเบรกแต่ด้านหลังอย่างเดียวนะครับทำให้ไม่ค่อยปลอดภัย ทาง Yamaha เลยออกแบบระบบนี้ขึ้นมาที่จะช่วยกระจายแรงเบรก เวลาเราบีบก้านเบรกด้านซ้ายเนี่ยจะมีสายโยงเข้าไปครับทำให้ช่วยดึงเบรกด้านหน้าด้วย กระจายจากด้านหลังมาด้านหน้าทำให้ช่วยเบรกกัน 2 ล้อ ก็จะเพิ่มความปลอดภัยและก็มั่นใจมากขึ้นนั่นเอง ในส่วนของช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบโช้คอัพ telescopic ส่วนทางด้านหลังเนี่ยจะเป็น unit swing ทำงานร่วมกับสปริงเดี่ยวอยู่ทางด้านหลังฝั่งนี้นะครับล้อและยางที่ให้มาขนาด 110/70 ขอบ 12 ซึ่งก็เป็นยางแบบ tubeless ด้วย ส่วนยางติดรถที่ให้มานะครับ เป็นยาง Dunlop Scoot Smart ซึ่งใช้งานแล้วเนี่ยก็ถือว่านุ่มหนึบกำลังดีเลยครับ มาดูกันที่ไฮไลท์หรือว่าจุดที่โดดเด่นที่สุดของเจ้ารถคันนี้ก็คือเครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์ของ Yamaha Blue Core Hybrid 1 สูบ 2 วาล์วต่อสูบ Single Overhead Camshaft ระบายความร้อนด้วยอากาศ ปริมาตรความจุจริงเนี่ยอยู่ที่ 124.86 ซีซี พละกำลัง 8.3 แรงม้าที่ 6,500 รอบ และแรงบิด 10.6 นิวตันเมตรที่ 4,500 รอบ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับทำงานร่วมกับ Smart Motor Generator อย่างที่บอกไปว่ามันเป็นระบบ Hybrid อาจจะไม่ได้วิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนหรือว่ามีมอเตอร์ขับอีกตัว แต่จะใช้ชุดไฟตรงนี้เนี่ยเป็นตัวช่วยปั่น ซึ่งมันจะมาช่วยตอนไหนครับ มันจะมาช่วยในช่วงการออกตัวประมาณ 3 วินาทีแรก หรือว่าช่วงความเร็วที่ไม่เกิน 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งแอบบอกไว้ก่อนเลยว่าเวลาขับขี่จริงเนี่ยรู้สึกว่าแรงแล้วก็ออกตัวเร่งแซงได้ดี ยิ่งมาอยู่กับรถที่มีน้ำหนักเบาแค่ 95 กิโลกรัมแบบนี้เนี่ยต้องบอกว่าจี๊ดจ๊าดระดับหนึ่งเลยครับ การขับขี่จริงเริ่มที่ส่วนของเครื่องยนต์กันก่อนเลย top speed นะครับส่วนตัวผมทำได้อยู่ประมาณ 95 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งก็ไม่ได้หมอบนะ นั่งขี่ตัวตั้งตรงปกตินี่แหละ แต่ว่าการขับขี่จริงเวลาขับขี่เร่งแซงไปเรื่อยๆเนี่ยความเร็วถึงประมาณที่ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันก็จะเริ่มขึ้นช้าแล้วนะครับ ค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆ ความเร็วที่ทำได้เนี่ย0ถึง 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อยู่ที่ประมาณ 11 วินาที ส่วน 80 ถึง 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5 วินาที ใครที่อยากไหลได้มากกว่านี้ก็อาจจะต้องใช้ระยะทางหรือว่าระยะเวลามากสักนิดนึงนะครับ แต่อย่างที่บอกไปนะครับว่ารถคันนี้มีระบบไฮบริดเข้ามาช่วย ซึ่งมันก็จะช่วยให้การออกตัวช่วงต้น หรือว่าความเร็วช่วงกลางเนี่ยทำให้มีแรงบิดที่ติดมือมากขึ้น พุ่งออกไปได้คล่องตัวแล้วก็เร่งแซงได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ มาดูกันที่ระบบเบรกกันบ้าง การเบรกตัวนี้อธิบายความรู้สึกนิดนึงก็เป็นสกูตเตอร์ทั่วไป ไม่ได้นุ่มนวลมากหรือว่าไม่ได้ไล่น้ำหนักเน้นดีขนาดนั้น แต่ว่าใช้งานทั่วไปเนี่ยถือว่าเบรกเอาอยู่ แล้วก็ระบบเบรกตรงนี้อย่างที่บอกไปว่ากระจายแรงเบรกจากข้างหลังมาทางด้านหน้าเนี่ยก็ช่วยให้ลดระยะเบรกได้มากขึ้น แล้วก็มั่นใจมากขึ้น แต่ว่าการเบรกนะครับสำคัญก็คือต้องใช้เบรกหน้าอยู่ดี ถ้าต้องการเบรกกระทันหันหรือเอาให้อยู่จริงๆเนี่ยเบรกหน้าและเบรกหลัง 2 เบรกพร้อมกันกระจายทางขวาหรือว่าด้านหน้ามากกว่านะครับผม ช่วงล่างตัวนี้เนี่ยมีระยะยุบที่ค่อนข้างจะยุบเร็วทำให้ช่วงแรกอาจจะดูนุ่มๆนะครับถ้าขับขี่ความเร็วไม่สูงเจอหลุมเจอบ่อเนี่ยก็จะนุ่มประมาณหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดว่ากระแทกแรงๆหลุมขนาดใหญ่หรือว่าเนินสูงๆเนี่ยก็อาจจะรู้สึกแข็งได้โดยรวมแล้วเนี่ยก็กลางๆครับสำหรับช่วงล่างถ้าขับขี่คนเดียวถือว่าโอเคแต่ว่าทางด้านหลังครับถ้าเกิดว่ามีคนซ้อนน้ำหนักมากกว่า60กิโลเนี่ยต้องบอกว่าเริ่มมีอาการย้วยเล็กน้อยเข้าโค้งแรงๆหรือว่าขี่ความเร็วสูงๆเนี่ยอาจจะต้องลดความเร็วมันนิดนึงแต่ถ้าผู้ซ้อนหรือว่าสัมภาระน้ำหนักไม่ถึง60กิโลกรัมอันนี้ถือว่ายังโอเคอยู่ครับ ด้วยความที่เป็นรถที่มีฐานล้อสั้นนะครับตัวรถขนาดเล็กน้ำหนักเบาช่วงล่างเนี่ยถ้าเกิดขี่ที่ความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปก็ต้องบอกกันตามตรงว่ามันจะรู้สึกนิ่งน้อยกว่าไม่ถึงกับส่ายมากนะครับแต่มันจะนิ่งน้อยกว่ารถที่มีขนาดใหญ่กว่านี้และยิ่งถ้าขับต่างจังหวัดไกลๆเจอลมพัดแรงๆก็อาจจะมีเซได้บ้างเล็กน้อยครับ ขอเล่าเพิ่มเติมในส่วนของเวลาไปขับขี่ช่วงรถติดนิดหนึ่งตัวรถเนี่ยมีฐานล้อสั้นนะครับแค่ 1,280 มิลลิเมตรแล้วก็น้ำหนักแค่ 95 กิโลกรัมทำให้เวลาเลี้ยวซอกแซกขับช่วงรถติดเนี่ยถือว่าถนัดมากๆเมื่อรวมกับแฮนด์ที่แคบแค่ 685 มิลลิเมตรเนี่ยก็ทำให้มุดได้ง่ายครับไม่กว้างมากแต่มีจุดสังเกตนิดนึงคือตัวแฮนด์เนี่ยจะอยู่สูงประมาณกระจกรถเก๋งส่วนตัวกระจกข้างเนี่ยก็จะมีส่วนสูงอยู่ประมาณกระจกรถ SUV หรือพวกรถ crossover แต่ว่าทั้งแฮนด์และกระจกเนี่ยไม่ได้กว้างมากก็อาจจะกะระยะกันไม่ยากมากนักนะครับ ในส่วนของการขับขี่อัตราบริโภคน้ำมันไปทดสอบมาทั้งขับขี่แบบรถติดไฟแดงเยอะๆแล้วก็เร่งแซงขับขี่แบบหมดปลอกเลยแต่ความเร็วไม่เกิน90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ 80-90 อัตราสิ้นเปลืองทำได้อยู่ที่ประมาณ50 กิโลเมตรบวกลบ แล้วแต่ว่าใครมีลักษณะการขับขี่ยังไงซึ่งตัวเลขนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นตัวเลขที่ประหยัดมากๆเลยดูกันมาถึงจุดนี้แล้วนะครับลองเปรียบเทียบกับรุ่นต่างๆกันบ้างเริ่มจากรุ่นแรกเลยครับพี่น้องของมัน Yamaha Grand Filano ตัวนั้นเนี่ยมีราคาอยู่ที่ประมาณ 64,700 บาทถึง 69,200 บาทมีขนาดตัวแล้วก็มิติตัวรถที่ใหญ่กว่าเล็กน้อยตัวนั้นนะครับจะมีน้ำหนักอยู่ประมาณ 100-102 กิโลกรัมซึ่งอาจจะหนักกว่าตัวนี้ไม่มากครับประมาณ5กิโล7กิโลแต่ความรู้สึกในการขับขี่จริงเนี่ยถ้าใครชอบความเล็กคล่องตัวขี่ซอกแซกง่ายตัวนี้ถือว่าทำได้ดีกว่าถ้าถามว่าตัวนั้นมีจุดเด่นอะไรบ้างนะครับต้องบอกว่าด้วยความที่มีขนาดเบาะใหญ่กว่าทำให้นั่งสบายกว่าแล้วก็พื้นที่ใต้เบาะเนี่ยตัวนั้นกว้างกว่าเพราะว่าที่เติมน้ำมันของคันนั้นจะอยู่ทางด้านหน้านะครับอีกหนึ่งจุดเด่นของรุ่นนั้นนะครับก็คือมันจะมี ABS ให้เลือกด้วยส่วนเจ้าตัว Fazzio เนี่ยยังไม่มี ABS ให้เลือกถ้าอยากได้ความปลอดภัยแบบจัดเต็มก็ต้องไปตัวนั้นแต่ว่าถ้าชอบความคล่องตัวขับขี่ง่ายประหยัดน้ำมันพอๆกันตัวนี้ก็ถือว่าเพียงพอแล้วครับขอเปรียบเทียบกับเจ้าตัว Honda Scoopy บ้างนะครับด้วยราคาที่ใกล้เคียงกันและหน้าตาตัวรถกับขนาดที่ใกล้เคียงกันตัวนั้นเนี่ยมีราคาอยู่ที่ประมาณ 50,000 ถึง 60,000 บาทแต่ว่าได้เครื่องยนต์ที่ค่อนข้างที่จะเล็กกว่านะครับเวลาขับขี่จริงเนี่ยถึงประมาณ70 กิโลเมตรก็เริ่มที่จะช้าแล้วและด้วยเครื่องยนต์ที่มีขนาดเล็กเนี่ยถ้าขับขี่เร็วมากๆทำให้ต้องเค้นกำลังเครื่องยนต์เค้นน้ำมันก็อาจจะทำให้ การบริโภคน้ำมันเนี่ยเกือบเกือบเท่าคันนี้อาจจะดีสู้คันนี้ไม่ได้เพราะว่าคันนี้เนี่ยมีระบบไฮบริดเข้ามาด้วย อื่นๆเล็กน้อยครับ คันนี้เนี่ยมีที่วางเท้าที่ใหญ่กว่า Scoopy i มีช่องเก็บของที่ค่อนข้างใหญ่กว่า Scoopy i แต่ว่ามีจุดที่เหมือนกันก็คือ Scoopy i เนี่ยเขาก็ให้ที่ชาร์จมาเหมือนกัน และให้มาแบบไม่ต้องเปลี่ยนอะแดปเตอร์ด้วยครับ ดูกันมาถึงตรงนี้นะครับ เรามาสรุปข้อดีของเจ้ารถ Yamaha Fazzio คันนี้สักเล็กน้อย ข้อแรกครับคือความสวยงามของตัวรถ อย่างที่บอกไปว่า Yamaha เนี่ยตั้งใจออกแบบดีไซน์ตัวรถ ไม่ว่าจะเป็นไฟชุดตกแต่งล้อมกรอบต่างๆ รอบคันลายสติกเกอร์และด้านข้างตรงนี้นะครับ ออกแบบมาสวยงามแล้วก็เข้ากันมากๆ ที่สำคัญครับ สาย custom ทั้งหลายเนี่ยสามารถเข้าไปเลือกซื้อของแต่งแบบแท้จากโรงงานได้เลย ไม่ว่าจะเป็นก้านเบรกตัวอุดปลายแฮนด์หรือว่าก้านเสริม rack ตรงนี้เนี่ยสามารถไปเลือกซื้อเพื่อปรับให้เหมาะสมกับตัวเองได้ครับ อย่างที่2ครับเรื่องของเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเป็น Blue Core Hybrid มีทั้งความแรงและความประหยัดน้ำมัน ขับขี่เร่งแซงก็มั่นใจและก็ยังประหยัดน้ำมัน ต่อมาครับข้อที่ 3 ก็คือตัวรถมีความเบา ขี่ง่าย ขนาดกระทัดรัดนะครับ เหมาะมากๆเลยสำหรับใครที่ขับขี่ในเมืองรถติดมากๆ หรือแม้กระทั่งมือใหม่ที่อาจจะยังไม่คุ้นชินกับรถขนาดใหญ่เนี่ยคันนี้เหมาะมากๆ ข้อที่ 4 ครับ ระบบ Y Connect สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์เราเข้ากับรถยนต์ได้ทำให้เราสามารถติดตามสถานะต่างๆ ของตัวรถ ไม่ว่าจะเป็นการซ่อมบำรุงตามระยะตำแหน่งรถ หรือแม้กระทั่งอัตราการบริโภคน้ำมันก็ดูได้จากแอปตัวนี้เลยครับ และข้อสุดท้ายครับไฮไลท์ของ Yamaha คือ Yamaha ครับมีรับประกัน 5 ปีหรือ 50,000 กิโลทำให้ผู้ใช้เนี่ยก็สามารถใช้รถคันนี้ได้อย่างสบายใจไปยาวๆครับ มาดูกันในส่วนของข้อเสียกันบ้างนะครับ ข้อแรกก็คือความเร็วในช่วงปลายครับ แม้ว่ารถคันนี้จะมีระบบไฮบริดเข้ามาช่วยในความเร็วช่วงต้น ความเร็วช่วงกลาง แต่ความเร็วช่วงปลายตั้งแต่ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างขึ้นช้า ไหลแบบช้าๆ เร่งแซงช่วงนี้อาจจะไม่มั่นใจมากนัก อย่างที่ 2 ครับ เรื่องช่วงล่าง ด้วยความที่รถมีน้ำหนักเบา และฐานล้อสั้นเนี่ยเหมาะสำหรับการขับขี่ในเมือง ถ้าเอาไปขับขี่ทางไกลในความเร็วสูง 80-90 เจอทางที่มีลมเยอะๆเนี่ยก็ต้องบอกตามตรงว่าช่วงล่างตัวนี้เนี่ยอาจจะมั่นคงสู้มอเตอร์ไซค์ที่มีฐานล้อใหญ่หรือว่ารถใหญ่ขนาดนี้ไม่ได้นะครับ อย่างที่ 3 ครับ เรื่องของระบบเบรก ในรุ่นนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะมีระบบกระจายแรงเบรกมาให้ แต่ว่าในรุ่นท็อปผมว่าถ้ามีออปชันเป็น ABS มาให้ผู้บริโภคเลือกด้วยเนี่ยก็จะเป็นตัวเลือกอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีมากครับ ข้อเสียข้อต่อมาครับคือเรื่องของการเติมน้ำมัน รถคันนี้มีถังน้ำมันอยู่ทางด้านหลังนะครับทำให้เวลาเราเติมเนี่ยเราก็ต้องเปิดเบาะแบบนี้ก่อน อาจจะสะดวกสู้รุ่นอื่น ๆ ไม่ได้ เป็นข้อสังเกตเล็ก ๆ น้อยๆครับ และข้อสุดท้ายครับก็คือเรื่องของพักเท้าผู้ซ้อนเนี่ยมีขนาดค่อนข้างเล็ก อาจจะเหยียบแล้วเจ็บหรือว่าไม่สบายมากนะ และเวลาเอาออกมาเนี่ยก็อาจจะต้องใช้มือเกี่ยวครับ ใช้เท้าเขี่ยออกมาเนี่ยค่อนข้างยากกว่านั่นเอง ก็จบกันไปเรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิวเจ้า Yamaha Fazzio คันนี้ ก็ถือเป็นรถที่มีขนาดเล็ก น้ำหนักเบา คล่องตัว เหมาะสำหรับการขับขี่ภายในเมือง แต่ว่าเครื่องยนต์เนี่ยไม่ได้เล็กนะครับ 125 cc Blue Core Hybrid ให้อัตราเร่งในช่วงต้นและช่วงกลางที่ดีมาก ๆ ที่สำคัญเนี่ยยังมีความประหยัดน้ำมันมากถึง 50-55 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียว ใครที่เน้นความประหยัดน้ำมันเนี่ยต้องบอกว่าคันนี้เลยครับ แม้ว่าความเร็วช่วงปลาย หรือว่าช่วงล่างที่ทรงตัวได้ดีในช่วงปลายอาจจะไม่ใช่จุดเด่นมากนัก แต่ด้วยราคาค่าตัวขนาดนี้ ออปชั่นประมาณนี้ผมว่าค่อนข้างคุ้มค่าครับผม ในส่วนที่อยากให้เพิ่มเติม ถ้ารถคันนี้มีช่องเก็บของที่ใหญ่กว่านี้นิดนึง มาพร้อมกับรุ่นที่มี ABS ให้เลือกนิดหน่อยเนี่ย ผมว่าก็จะทำให้รถรุ่นนี้ลงตัวและสมบูรณ์แบบมากขึ้นสำหรับวันนี้ครับ 9CARTHAI ก็จบรีวิวเพียงเท่านี้ รถรุ่นต่อไปจะเป็นอะไร หรือว่าคุณผู้ชมอยากให้ผมนำรถรุ่นไหนมารีวิว ฝากกดติดตามและคอมเมนต์บอกผมด้านล่างเลยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ